โอ้ โอ้ ตาย ตาย มุ่นหมด มุ่นหมด
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาไปย่างเลาะสวนค่ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนหยุดไปแป๊บหนึ่งก็บ่หยุดดอกค่ะ ก็สิรินปอกแป๊กปอกแป๊ก ลมก็มา ลมมาแรงมากเลยค่ะ ลมแรง เมื่อคืนนี้ก็จะมีพายุฝนมาเนาะ พายุฝนมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยพี่น้อง อากาศหนาว เข้าสวนก็ยากค่ะ ซุมื้อนี้ ทุกมื้อนี้เฮ็ดคลิปทำสวนหน้าฝนนี่ลำบากมากเลยค่ะ บ่มีคลิปตุนเลยบุ๋ม บ่มีคลิปตุนเลยค่ะ จำเป็นต้องเข้าสวนยามฝนตก จำเป็นต้องเฮ็ดคลิปยามฝนตกเนาะค่ะ บ่นั้นบ่มีคลิปลงค่ะ บ่ได้อัปเดตเลย เบิ่งแหน่ พืชผักของเฮากำลังเขียวงามค่ะ เจอฝนมาเนี่ย น้ำระบายบ่ทัน ใบก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวบุ๋มจะพาย่างเลาะสวนด้านหน้า ด้านหลังๆ ด้านข้างๆ เอาทุกแปลงเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ว่าพืชผักของเฮาเจอฝนลงมาเนี่ย จะมีหนอนบ่เนาะ เดี๋ยวจะมีหนอน จะมีบุ้งมาบ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ ก่อนที่ฝนมันจะเทลงมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน
พี่น้องคะ นี่ค่ะ ลมก็แรงๆ เด้อบาดนี้เด้อ ฝนก็สิมาแล้วค่ะ พายุฝนแหล่มาแล้วพี่น้อง พี่น้องคะ จำได้บ่นี่ ที่เฮาปลูกบรอกโคลีไปหาก่อนนี่ ที่หนูมากินนะคะ พวกหนูมากินนะ หมาย่องน่ะ บุ๋มก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ บุ๋มบ่ได้มาบำรุงหยัง เพราะมื้อนี้บุ๋มบ่ได้ตั้งใจจะย่างมาทางนี้เด้อค่ะ เมื่อก่อนนี่บุ๋มก็ย่างมาถ่าย watercress อยู่ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้สนใจเขา มามื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องคะ เบิ่งอันนี้ เบิ่ง หนอนก็ลงพร้อม เกิดดอกแล้วค่ะ ก็ดีใจแท้นี่ เกิดดอกตะเมาะมาแล้วนี่ บรอกโคลีของบุ๋ม แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ นี่ ต้นนี้ก็ออกดอกคือกันค่ะพี่น้อง บุ๋มบ่สำบายแล้วเด้ค่ะ เป็นหวัดแล้ว โอ้ นี่ ต้นนี้ก็แม่น ต้นนี้ก็แม่นบ่นี่ แม่นดอกบ่นี่ แม่นดอกอีหลีเลยค่ะ ตะเมาะมาแล้ว จักต้น ได้ดอกจักต้นแล้ว สอง สี่ หก แปดต้นแล้ว ดอกแปดดอกแล้วค่ะ แปดดอกแปดต้น นี่ อันนี้ก็ได้ดอกแล้ว บัดนี้บุ๋มสิมาบำรุงเขาเด้อค่ะ บัดนี้ บำรุง พยายามเด็ดก้านล่างใบล่างออกให้เขาค่ะ แล้วจะมาพรวนดิน บำรุง เอาน้ำหมักมาใส่ให้ เอาน้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวค่ะพี่น้อง นี่ น้ำซาวข้าวผสมนมสด เอามาหว่าน เอ้ย มาหว่านว่าซั่น เอามารดเอาเลยค่ะ สุ่มสี่สุ่มห้า สูตรมั่วๆ ของบุ๋มนี่ล่ะค่ะ เนี่ย สิได้กินแล้วบรอกโคลีของบุ๋ม ปลูกถิ่มปลูกทุ่มค่ะ เบิ่งแหน่ ย่างไปเบิ่งอีกก่อน เทิงแดดเทิงลมพี่น้อง ใกล้จะได้กินแล้วบรอกโคลีทางนี้ เกิดช้าใหญ่ช้าก็ซ่างมันค่ะ เฮาบ่ได้บำรุงอิหยังเนาะ ว่าแต่เขาแข็งแรง ออกหมากออกผล ออกดอกให้ผลผลิตก็พอละค่ะ ย่างไปเบิ่งอีกก่อน ลม ลม ส่วนอันนี้ก็บรอกโคลีคือกันเด้อค่ะ แต่ว่าบรอกโคลีอันนี้นะบ่แม่นปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่คะนี่ เนี่ย ที่บุ๋มเอามาปลูกหว่างสุดท้ายอะ บุ๋มคิดว่าอันล่าสุดน่ะ บุ๋มคิดว่าแม่นเขาจะบ่ใหญ่เนาะ เพราะว่าบุ๋มปล่อยถิ่มแหมค่ะ ที่ว่าหนูกัดกับหมาย่องอะแหม บุ๋มก็เลยไปซื้อมาปลูกใหม่ค่ะ แต่ว่าเอามาปลูกลงนี่บัดนี้ ปลูกลงนี่ก็ปลูกเบียดๆ ข้างๆ กันกับกะหล่ำปลีเนี่ยค่ะ เบิ่งกะหล่ำปลีบุ๋ม ว่าแม่นจะ 3 เดือนแล้วบ่ค่ะนี่ กะหล่ำปลีบุ๋มเนี่ย ยังบ่ทันละห่อหัวอยู่พี่น้อง เบิ่งกำลังจะเข้า เฮาบ่ได้เร่งอิหยังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแดดมาแล้วบัดนี้ เฮาบ่ได้เร่งอิหยัง เบิ่งแต่ว่าเขาก็งามอยู่เด้ค่ะ นี่เบิ่งข้างใน อันนั้นฝากกันไปก็ห้าหกต้นนั่นก็บรอกโคลีค่ะ เบียดๆ กันเห็นบ่ ผักชีลาวอันเรียงๆ กันอยู่แก่ฝาทั้งพุ้น มันก็เอาไว้ถ้าเก็บเมล็ดค่ะ ปลูกไว้ห่างๆ ต้นเขาจะได้ใหญ่ ก็จะได้เมล็ด นี่ ปลูกข้างๆ กันกับต้นกะหล่ำปลีค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงบุ๋มบ่ ลมมันแรงค่ะ มันกะหล่ำปลีบุ๋มเริ่มงามนะพี่น้องค่ะ เริ่มสิห่อหัวแล้วนะ บุ๋มว่านี่ เห็นบ่ค่ะ บุ๋มคือเห็นเป็นมืดๆ แสงมันจ้าเนาะ ทั้งแดดทั้งลมค่ะ ทั้งฝนก็สิมาบัดนี้ พู้น เดี๋ยวให้เบิ่ง คลิปนี้บ่ได้มาโดนดอก มาอัปเดตกะหล่ำปลีกับบรอกโคลีให้เบิ่งค่ะ พุ้นไปทางพุ้น บุ๋มคือสิบ่ย่างออกไปกลางสวนดอก กับอันผักกาดแก้วไอซ์เบิร์กของเฮานี่ ยามใดสิห่อบุ เจอฝนมาหลายมื้อหลายใบของเขาก็เริ่มเหลือง เริ่มเปื่อยออกใบล่างแหมค่ะ บุ๋มก็คอยเด็ด เก็บใบล่างของเขาออกให้ เอาไปให้เป็ดให้ไก่กิน นี่กะหล่ำคือกันค่ะ กะหล่ำปลี งามเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามงาม ได้กินช้าก็ซ่างมันดอกค่ะ เฮาบ่ได้เร่งยาเร่งหยังเนาะ เฮาบ่ได้อาศัยปุ๋ยเคมีแหมค่ะ ปล่อยให้มันอันนี้เอง มันก็ใส่แต่อัน เท่าที่จำได้ก็ให้อันนั้นไป น้ำหมักอะแหมค่ะ แล้วก็ปุ๋ยเปลือกไข่ก็แค่นั้น แล้วก็มาคอยเปิดเบิ่งหนอนเบิ่งหยังเอา แมงอันนั้นหลายค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงน่ะ แมงฟุตบอลน่ะค่ะ โตบอลๆ น่ะ ที่โตกลมๆ อะค่ะ มันจะมักมากินใบพืชใบผักเฮา แล้วมันจะมักทำรังเฮ็ดรูอยู่ด้านล่างของใต้ใบเนี่ยค่ะ ยามมื้อแลงมันก็จะออกมากิน ออกมาหากินพืชกินผักของเฮา เห็นบ่ มันก็เห็นพืชผักแบบกล้องมันเป็นมืดๆ แหมค่ะ แดดมันจ้า ผมมาส่ำนี่ล่ะค่ะ เข้าบ้านก่อน โอ้ โอ้ ตาย ตาย มุ่นหมด มุ่นเบิด ผมไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลมมาแฮงโพด เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวบ่สำบาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ